สวัสดีค่ะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนบาดเจ็บไหม เพราะว่าเรามาไม่ทันนะคะ ตอนนี้กำลังจะเอารถขึ้นนะคะ ล้อหลุดหมดเลยนะคะ รถทะเบียนอะไรตา เขาลงเองหรือว่าชนกับรถอะไร
หลับในครับ
อ๋อ หลับใน โอ้ย เหมือนข่อยเลยตัวนี่ คันว่าหลับในนี่ เขามาจากไหนตา มาจากบ้านระเวียง โอ้ มาจากระเวียงศีขรภูมิ โอ้ ก็มาจากบ้านข่อยแล้ว บ้านระเวียงศีขรภูมิเนี่ย ทางบ้านข่อยเลยนั่นน่ะนะ มาแต่ทางบ้านหนูเองนั่นน่ะ บ้านระเวียงกับบ้านยังเตี้ยอยู่ใกล้ๆ กันนะเนี่ย โอ้ เพิ่นหลับในบ่ โอ้ หลับใน หลับในอันตรายมากเลยนะครับ เอฟซี เห็นไหม ยายถึงย่านยังไง ยายกลัวแบบนี้เลย เอฟซีจ๋านี่
เอ๊ะ กับคน
ไหนคนล่ะตา คนอยู่ไหน
คนไปโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ คนไปโรงพยาบาลแล้วไม่เป็นอะไรเนาะ
บาดเจ็บ
ดีใจด้วยเนาะ บาดเจ็บเฉยๆ ทะเบียนอะไรตานั่น ฮะ 9726 ทะเบียน 9726 หลับในเด้อพี่น้อง เพิ่นนอนหลับ 9726 เพิ่นนอนหลับ
มันหงายท้องกำลังงางได้ มัน
โอ้ บ่ได้อยู่ โอ้ มันปีนท้องเลยบ่
เออ ปีนท้องตารางงาง
โอ้ เสียใจด้วยเด้อ
ขี่รถมาได้ว่ากัน
โอ้ เพิ่นหลับใน เพิ่นมาแต่บ้านระเวียง ใกล้ๆ บ้านหนูนั่นน่ะ บ้านระเวียงน่ะ อยู่ใกล้ๆ บ้านหนูเองนั่นน่ะ
มาเฮ็ดงานบ้านระเวียงบ่
สงสัยว่าเราง่วงนอนบ่
บ้านระเวียงแล้ว
โอ้ เราง่วงนอน
งานอยู่เลย
9726
มาให้โชคแถวบ้านนี่แล้ว
โอ้ อยู่บ้าน อันนี้บ้านนี้เขาเอิ้นบ้านหยังนี่
เนก
โอ้ บ้านคะเนกเนาะ คะเนก อำเภอ บ้านคะเนก อำเภอศีขอเนาะ อำเภอศีขอเนาะ บ้านนี้บ้านคะเนกนะคะ คนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วไม่เป็นอะไรนะคะ ดีใจด้วยเด้อ คนเจ็บบ่เป็นหยังนะคะ แต่รถหงายท้องว่าซั่น ดีแล้วคนไม่เป็นอะไรนะคะ มาจากบ้านระเวียงใกล้ๆ บ้านยายนะนี่ เพิ่นว่าตอนแรกมันปีนท้องเพิ่นว่า โอ้ 9726 เพิ่นหลับในว่าซั่น พู้นยายไปจอดได้ไกลพู้น ตกลงมานี่ โอ้ ตกคลอง มันก็เลยลงพุ่นแล้วเนาะ มันเลิกพุ่น พุ่น เลิกกระดอพี่น้องเอ้ย ดีแล้วคนไม่เป็นอะไร คนบ่เป็นหยังก็ดีใจแล้ว คนหลายคัก โอ้ย อุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลา นี่แล้วยายย่านจังซี่แล้ว เวลายายง่วงยายถึงจอดนอนนะ เอฟซี ยายง่วงยายถึงจอดนอนกับพ่อแบบนี้แหละ โอ้โห คนเยอะมาก มาจากบ้านระเวียงใกล้ๆ บ้านยายนั่นแหละ บ้านยายก็อยู่ยังเตี้ย บ้านยังเตี้ยระเวียง
ได้เมียอยู่บ้านหัวแรก
บ่ อ๋อ เพิ่น
เป็นช่าง
อ๋อ
รับเหมา
อ๋อ แกเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
พอลงบ้านระเวียงจะลงไปนั่นอยู่
จ้า
ซ้ายมือ
อ๋อ
ช่างไปรับไป
ดีแล้วแกไม่เป็นอะไรเนาะ แกโชคดีนั่นน่ะ เขาไปรับเหมาอยู่บ้านระเวียงนะคะ เอฟซี ไปเหมาทำงานอยู่ที่นู่น ก็ไปกลับไปกลับก็ง่วงนอนเนาะ กระจกแตกหมดเลย ล้อก็หลุดออกหมดเลย ล้อข้างหน้าไม่เหลือสักอันเลย 9726 โชคดีจังเลย คนไม่เป็นอะไร ลงไปข้างล่างพุ้นแล้วพุ้น ลงไปนอนอยู่ข้างล่างพุ้น ทะเบียน 9726 ลาวหลับใน เขาก็เก่งนะ รถลากนี่เก่งมากๆ เลยนะคะ เอารถแค่ปิกอัพนะคะ ลากขึ้นเนี่ย ทำไมรถเขาลากขึ้นได้ ไม่ใช่รถยกรถอะไรเลยนะ โอ้ เก่งมากเลยนะคะ FC ลากขึ้นได้ไง ตั้งลึก ไม่ใช่รถยกรถอะไรเลยนี่ โอ้ บางคนก็สิไปหาปลาบัดทีนี้ ไปตกเบ็ดหาปลาอีก คนนั้นเป็นอะไรจ้า คนสบายดี คนไปโรงพยาบาลแล้ว คงไม่สาหัสหรอกมั้ง ง่วงนอน เนี่ย ง่วงนอนนี่ ยายถึงง่วงปุ๊บ ยายจอดปั๊บนี่ ทะเบียน 9726 แกหลับในจ้า โอ้ย รถหลายคักบัดนี้ ลุนลัด ลุนลัด ลุนลัดอยู่พุ่น โอ้ รถเขาเก่งมากเลย ยกไปแล้วนะคะทีนี้ ยกไปบ้านหรือว่าจะยกไปโรงพักก็ไม่รู้ โอ้ สุดยอดเลยรถเขา ลากขึ้นไปได้ แล้วก็ยกไปได้ เจ๋งมาก